บูอย่าลืมมา estimate พี่นะ บู
พี่ไฟ
พี่บอกว่าพี่ขอใบ
อะไรคะ
estimate เป็นไรเนี่ย
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวบูจัดการให้
แล้วนี่ดูอะไรเนี่ยทำไมถึงเบลอไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่ฝ้ายวันศุกร์หน้าวันแม่แล้วว่าบูยังไม่มีของขวัญให้แม่เลยอ่ะบูก็เลยเปิดดูหน้าเว็บว่าจะเอากระเป๋าเอาเสื้อผ้าให้อ่ะแต่นี่มันก็แพงไปพี่ฝ้าย
พี่ว่า แม่คงอยากได้สิ่งที่เราทำเองมากกว่าหรือเปล่าทำกระเป๋าด้วยมืออะ
มันจะยากไปไหมอ่ะบูจะทำไม่เป็นมันยากปะ
ไม่ยากเลยง่ายจะตายอยากรู้ปะล่ะ เดี๋ยวไปทำกัน
วันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้เรามีไอเดียทำของขวัญสุดเก๋ให้คุณแม่ได้ประทับใจ วันนี้ Easy Life Present ต้อนรับวันแม่ด้วยกระเป๋าผ้าสุดพิเศษ เริ่มต้นด้วยการเลือกเสื้อที่จะมาทำเป็นกระเป๋าผ้าให้คุณแม่ โดยเราจะนำเสื้อสายเดี่ยวมาทำกระเป๋าผ้าให้เพื่อนๆดูกัน ส่วนใครจะใช้เสื้อยืดก็ได้นะคะ แต่ต้องตัดคอเสื้อและแขนเสื้อออกให้เหมือนเสื้อกล้ามเสียก่อน แล้วค่อยทำตามวิธีที่เหลือค่ะ ส่วนวิธีการนั้นง่ายแสนง่าย แค่เราใช้กรรไกรตัดปลายเสื้อให้เป็นริ้วขนาดประมาณ2 เซนติเมตรทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ต่อด้วยนำริ้วผ้าบริเวณชายเสื้อด้านหน้าและหลัง มามัดกันด้วยปม2ทบจนหมด แค่นี้เราก็ได้กระเป๋าผ้าสุดพิเศษที่มีแค่ใบเดียวในโลกให้คุณแม่คนพิเศษของเราแล้วล่ะค่ะ ของขวัญที่แม่ต้องการมากที่สุดอาจไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของ แต่อาจเป็นการได้พบหน้าลูก ได้กอดลูก ได้อยู่ด้วยกัน แค่นี้เพื่อนๆก็จะกลายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับแม่ของเรา อย่าลืมกลับไปหาแม่กันนะคะ
ติดตามเรื่องราวดีๆมีสาระที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นกับ Easy Life กด Subscribe เลยค่ะ